ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม Book Club กิจกรรมดีๆ เกี่ยวกับหนังสือ ที่เราจะมาแชร์ข้อคิด ข้อความ แนวคิดดีๆ จากหนังสือที่ได้รับการคัดเลือกแล้วว่าเป็นหนังสือของผู้ที่ประสบความสำเร็จ ในวันนี้เราอยู่ในหนังสือเรื่อง โรงเรียนสอนธุรกิจ Business School คุณค่าของโอกาส 8 ประการที่ซ่อนอยู่ในธุรกิจแบบเครือข่าย นอกเหนือจากศักยภาพการทำเงิน มาต่อกันที่เครือข่ายที่ 10 เหตุที่ทำให้ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายยังคงเติบโตต่อไป หลายท่านคงแปลกใจใช่ไหมคะ เพราะเมื่อพูดถึงธุรกิจแบบเครือข่าย เราอาจจะมีทัศนคติที่ไม่ค่อยดีกับธุรกิจรูปแบบนี้ แต่ทำไมธุรกิจรูปแบบนี้ถึงเติบโตเอาเติบโตเอา วันนี้ในหนังสือเล่มนี้จะมาบอกเหตุผลให้พวกเรารู้ค่ะ ข้อแรก ผู้คนต้องการที่จะมีอิสรภาพมากขึ้น การก้มหน้าก้มตาทำงานตามคำสั่งตั้งแต่วัย 25 ไปจนตลอดชีวิต เป็นแนวคิดที่ล้าสมัยไปแล้วค่ะ หลายคนมองว่าการไม่ได้รับเงินเดือนประจำนั้นเป็นความเสี่ยง แต่ถ้ามองในอีกมุม การที่เราไม่ได้รับเงินเดือนประจำ และก็ไม่มีเวลาที่ต้องเข้าไปทำงานประจำ นั่นคืออิสรภาพอย่างมากค่ะ ที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำงานแค่ไหน และได้รับผลตอบแทนแค่ไหน ผู้คนที่ต้องการความร่ำรวยมากขึ้น จึงหันมามองธุรกิจรูปแบบนี้ การทำงานโดยปกติ เราจะได้รับเงินเดือนจากน้อย แล้วยิ่งอายุงานมากขึ้น ก็จะได้เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้น แต่เมื่อวันหนึ่งที่เราอายุมากแล้ว เงินเดือนของเราก็จะลดลง กลายเป็นว่าคุณจะต้องทำงานหนักไปตลอดชีวิต เพื่อกลายมาเป็นคนจนตอนเกษียณนั่นเอง คนจึงเริ่มแสวงหาแหล่งความมั่นคงทางด้านการเงิน อย่างธุรกิจรูปแบบเครือข่าย ที่มี Passive Income ดูแลเราแม้แต่ตอนเกษียณ และในเครือข่ายถัดมา เครือข่ายที่ 11 จงขอให้ผู้สปอนเซอร์สอนวิธีเล่นให้กับคุณ ผู้เขียนยังได้นำเสนอเกมกระแสเงินสด เป็นเกมที่จะสอนให้คนรู้จักวิธีการหาเงิน และรู้จักวิธีการดูแลเงินของเขา เพราะมีคนจำนวนไม่น้อยที่สามารถหาเงินได้มาก แต่ก็ใช้จนหมด นอกจากเกมกระแสเงินสดจะช่วยให้คนเหล่านี้ได้รู้จักวิธีการดูแลเงินของเขาแล้ว ยังสอนให้คนเหล่านี้รู้จักวิธีการที่จะใช้เงินทำงานแทนเขาได้ด้วย เกมนี้จะสามารถชี้นำให้คนเห็นถึงศักยภาพของธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย ที่จะเปลี่ยนวิธีการคิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินจากภายใน พ่อรวยของผมพูดว่า ถ้าคุณสามารถเปลี่ยนความคิดที่อยู่ข้างในตัวคุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้แล้ว คุณจึงจะสามารถเปลี่ยนโลกการเงินภายนอกของคุณได้ ซึ่งเมื่อดิฉันอ่านข้อนี้แล้ว ก็รู้สึกเห็นด้วยเป็นอย่างมาก เพราะทุกๆการกระทำจะต้องผ่านจากการตัดสินใจภายในก่อน ถ้าหากความคิดของเรายังไม่เปิดรับ ภายนอกของเราก็จะไม่สามารถเปิดรับโอกาสหรือสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตได้เลย แต่ถ้าหากเริ่มปรับจากภายใน เราก็จะสามารถได้รับโอกาสที่มากขึ้นค่ะ เครือข่ายที่ 12 พี่เลี้ยงที่ดีที่สุดในโลกพร้อมอยู่แล้วที่จะให้คำแนะนำกับคุณ เมื่อมองหาคนที่ดีที่สุดในโลก เราอาจจะไม่สามารถหาคนคนนั้นเจอ แต่ผู้เขียนก็ได้แนะนำว่ามีหลายวิธีด้วยกันที่เราจะหาพี่เลี้ยงให้กับตัวเองได้ ส่วนสำหรับตัวผมนั้น ผมมีพี่เลี้ยงอยู่หลายคนด้วยกัน และพี่เลี้ยงที่ดียอดเยี่ยมที่สุดของผม ก็คือห้องสมุด เมื่อผมตระหนักว่า ผมยังขาดความรู้ ต้องเรียนรู้เพิ่มเติม ผมก็จะวิ่งเข้าหาห้องสมุด ความสำเร็จส่วนใหญ่ของผมที่เกิดขึ้นมาได้จนถึงทุกวันนี้ ก็เกิดจากบทเรียนต่างๆ ที่ผมได้รับจากพี่เลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่เหล่านั้น ที่เขียนหนังสือไว้ในห้องสมุด แม้กระทั่งทุกวันนี้ ผมก็ยังคงฟังและก็อ่านหนังสือ ไม่ว่าจะอยู่ในรถ หรือระหว่างออกกำลังกายก็ตาม แต่สำหรับคุณที่มีความตั้งใจที่จะเรียนรู้เรื่องต่างๆ เหล่านี้ไปตลอดชีวิต ผมก็อยากจะแนะนำให้คุณฟังและอ่านหนังสือของผู้ประสบความสำเร็จเหล่านี้เช่นกัน ตัวดิฉันก็สังเกตขึ้นมาได้ว่าทุกๆคนที่ประสบความสำเร็จ มักจะอ้างอิงว่าเขาได้อ่านหนังสือ เขาได้เรียนรู้จากความสำเร็จของผู้อื่น ซึ่งถ้าวันหนึ่งเราอยากจะเป็นคนคนนั้นที่ประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน ก็เห็นด้วยกับผู้เขียนเป็นอย่างมาก ว่าเราจะต้องอ่านหนังสือ ดูแนวคิด ดูวิธีการของคนที่ประสบความสำเร็จมากมาย อาจจะไม่ใช่คนคนเดียวที่เราสามารถเลียนแบบเขาจนประสบความสำเร็จได้ แต่เราสามารถหาครู หาพี่เลี้ยงที่ดียอดเยี่ยมมากมาย จากในห้องสมุด มีผู้ประสบความสำเร็จมากมาย ที่ไม่ได้ห่วงวิธีการ และไม่ได้ต้องเสียตังค์มาก เพียงแค่ใช้เวลาของเรา อ่าน ฟัง เราก็จะได้ความรู้ที่ยิ่งใหญ่ของผู้ประสบความสำเร็จมาแล้ว บทสรุปของหนังสือเล่มนี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะทำธุรกิจแบบเครือข่ายแล้ว ผมก็ใคร่ขอแนะนำให้คุณปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ข้อที่ 2 กำหนดเวลาแน่นอนที่จะทุ่มเทเพื่อธุรกิจนี้ สัก 5 ปี 2 ปี หรือ 1 ปี หรือสัก 6 เดือน พ่อรวยของผมพูดว่า ความแตกต่างระหว่างผู้ชนะและผู้แพ้กำหนดด้วยเส้นชัยของเขา ผู้ชนะไม่สนใจว่าเขาเป็นคนแรกหรือคนสุดท้ายที่เข้าเส้นชัย สิ่งที่เขาสนใจก็คือ เขาจะต้องไปถึงเส้นชัยนั้นให้ได้ ส่วนผู้แพ้นั้นตัดสินใจเลิกก่อนที่จะไปถึงเส้นชัยทุกครั้ง ฉะนั้นทุกๆวันตลอดชีวิตของเขา เขาจึงวิ่งได้เพียงวันละ 95 เมตรเท่านั้น แทนที่จะวิ่งได้ถึงเส้นชัย 100 เมตร ข้อที่ 3 ยึดมั่นกับเป้าหมายของคุณ เมื่อคุณตัดสินใจแล้วก็จงอย่าทำแบบที่คนไม่ประสบความสำเร็จทำ นั่นคือการเปลี่ยนใจ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะลองทำธุรกิจดูแล้ว สมมุติว่าสักปีหนึ่ง ในปีนั้นทั้งปี คุณจะต้องทุ่มเท เข้าอบรมทุกการอบรม มีผู้สปอนเซอร์ของคุณแนะนำ แล้วคุณจะค่อยๆเข้าใจเรื่องต่างๆมากขึ้น ผมเองก็พบว่าหลังจากที่ไปประชุมกับพวกเขาได้ถึง 5 ครั้ง ผมก็เริ่มเข้าใจสิ่งที่ผมไม่เข้าใจมาก่อน และความคิดของผมก็ค่อยๆเปลี่ยนไป ข้อ 4 กำหนดเป้าหมายของคุณที่จะต้องทำให้สำเร็จ เช่นคุณต้องการที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้น หารายได้แทนรายได้ประจำ และอื่นๆตามเป้าหมายชีวิตของคุณ ข้อ 5 ศึกษาจริงจังราวกับนี่คือโอกาสเดียวที่คุณมีเหลืออยู่ ข้อ 6 ฝันให้ใหญ่และอย่าละสายตาจากมันเป็นอันขาด ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่ประสบความสำเร็จ การมีความฝันใหญ่แล้วพยายามทำให้เป็นจริง ดีกว่ามีเพียงความฝันเล็กๆ ทำได้แค่ความฝันในแบบเล็กๆเท่านั้น อย่างที่พ่อรวยของผมพูดว่า ความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จมากกับคนที่ประสบความสำเร็จน้อย อยู่ที่ขนาดความฝันของเขานั่นเอง และไม่ว่าคุณตัดสินใจที่จะลงมือทำธุรกิจแบบเครือข่ายต่อไปหรือไม่ สิ่งสำคัญก็คือ คุณจะต้องมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ ใครจะไปรู้สักวันหนึ่งความฝันของคุณอาจจะเป็นจริงก็ได้ และมันก็อาจจะเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่เสียด้วย สำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอจบหนังสือเรื่องโรงเรียนสอนธุรกิจลงเพียงเท่านี้ หวังว่าทุกๆท่านจะได้ข้อคิดดีๆ ถึงแม้ท่านจะไม่ได้ตัดสินใจทำธุรกิจแบบเครือข่าย ดิฉันก็ขอเป็นกำลังใจให้ที่ทุกท่านจะมีความฝันที่ใหญ่ และวันหนึ่งจะหาเจอวิถีทางที่จะไปถึงความฝันของท่านให้ได้ และหากท่านอยากจะลองเปิดใจจากสิ่งเดิมๆที่เคยทำอยู่ ก็ขอแนะนำเลยว่าธุรกิจรูปแบบเครือข่ายเป็นอีกงานหนึ่งที่สามารถนำท่านไปได้ไกลกว่าที่เคยเป็นแน่นอน และต่อจากนี้เราจะได้หนังสือของผู้ประสบความสำเร็จเล่มไหนมาอ่านกันต่อ ต้องรอติดตามในอาทิตย์ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ